ฉันได้รับการสอนมาหลายปีว่า พระเจ้าทรงอวยพรบางคน และลงโทษคนอื่นๆ ว่าความมั่งคั่งเป็นเรื่องของโชคชะตาหรืออภิสิทธิ์ แต่ฉันได้ค้นพบบางสิ่งที่น่าตกใจ ซึ่งอาจทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ใช่พระเจ้าที่กักขังความเจริญรุ่งเรืองของคุณ แต่เป็นคุณเอง ความร่ำรวยที่คุณแสวงหาอยู่แล้ว มันคือสัญญาที่รอการเข้าถึง ถึงกระนั้นผู้คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในความขาดแคลน เพราะพวกเขาแบกรับ หก อุปสรรคที่มองไม่เห็น หก รูปแบบพฤติกรรมที่คัมภีร์ไบเบิลเรียกว่าบาป ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเขื่อนขวางกั้นการไหลของความเจริญรุ่งเรือง คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่า คุณฝังพรสวรรค์ของตัวเองกี่ครั้ง เพราะความกลัว ความสุขทันที หรือการตกเป็นเหยื่อ จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันจะแสดงให้คุณเห็นทีละขั้นตอนว่าจะทำลายโซ่แต่ละเส้นได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม คุณอาจรู้สึกโกรธ สงสัย หรือละอายใจเมื่อตระหนักถึงตัวเองที่นี่ แต่คุณก็อาจรู้สึกถึงความหวังได้เช่นกัน เพราะมีเส้นทางที่ชัดเจนให้หลุดพ้น ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าฉันจะทำมันทีหลัง คุณกำลังสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างคุณกับชีวิตที่คุณใฝ่ฝันถึง การผัดวันประกันพรุ่งนั้นละเอียดอ่อน ดูเหมือนไร้เดียงสา แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝังพรสวรรค์ของคุณ เหมือนในอุปมาเรื่องตะลัน มันคือบาปที่เงียบงันของการเลื่อนการทรงเรียกของพระเจ้าให้ออกไปทำในตอนนี้ คุณรู้ว่าต้องทำอะไร เริ่มต้นโครงการนั้น เรียนเพื่อสอบ โทรศัพท์ที่อาจเปิดประตูให้ลั่น แต่มีบางอย่างในตัวคุณกระซิบว่า พรุ่งนี้จะดีกว่า แต่วันพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึง และในขณะเดียวกัน โอกาสก็ผ่านพ้นไป แต่ละพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มเป็นข้อความถึงสมองของคุณเองว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่สมควรได้รับ อนาคตของฉันรอได้ สิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือ สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณอ่อนแอ แต่เป็นเพราะสมองของคุณถูกตั้งโปรแกรมให้แสวงหารางวัลทันที โดพามีนอย่างรวดเร็ว ความสะดวกสบายในตอนนี้ โทรศัพท์ อาหาร ความบันเทิง เรียกร้องดังกว่าความพยายามอย่างเงียบๆที่สร้างมรดก สมองโดยธรรมชาติไม่เข้าใจคุณค่าของการเก็บเกี่ยวที่อยู่ห่างไกล มันมองเห็นเพียงความสุขในทันที ไม่ใช่ความรุ่งโรจน์ในภายหลัง ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงยอมแพ้ก่อนที่จะเริ่มด้วยซ้ำ เพราะการสร้างความมั่งคั่งต้องปลูกในที่มืด โดยไม่มีเสียงปรบมือ โดยเชื่อมั่นว่าแสงสว่างจะมาถึง ทุกครั้งที่คุณยอมจำนนต่อความสุขเล็กๆ น้อยๆ คุณกำลังรดน้ำความเสียใจครั้งใหญ่ที่จะเบ่งบานในวันพรุ่งนี้ ตัวฉันเองก็พลาดโอกาสอันมีค่าไปมากมาย เพราะยอมจำนนต่อการผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อฉันเริ่มเขียนต้นฉบับชิ้นใหญ่ชิ้นแรก ข้อแก้ตัวทั้งหมดก็เข้ามา ขาดเวลา ขาดแรงบันดาลใจ สิ่งรบกวนสมาธิ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อตระหนักว่าชีวิตของฉันถูกตัดสินด้วยการเลื่อนออกไป ฉันจึงตัดสินใจที่จะพลิกเกม ฉันพบว่าความตั้งใจอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องมีกลยุทธ์ ฉันเริ่มแบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นกิจกรรมขนาดเล็ก แทนที่จะพูดว่าฉันจะเขียนหนังสือ ฉันพูดว่าฉันจะเปิดสมุดบันทึกตอนนี้และเขียนเพียงห้าบรรทัด สิ่งนี้กระตุ้นวงจรโดพามีนในเชิงบวก สมองเกลียดงานใหญ่ แต่รักชัยชนะที่รวดเร็ว เมื่อสะสมชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ คุณจะหลอกสมองและสร้างอัตลักษณ์ผู้ลงมือทำ อีกทรัพยากรที่ทรงพลังที่เปลี่ยนพฤติกรรมของฉันคือกฎ ห้า วินาที เมื่อคุณให้เวลาคิดมากเกินไป สมองจะลังเลและก่อวินาศกรรม การนับถอยหลังจะเปิดงานคอร์เทกซ์ส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่มีเหตุผล ของคุณ และต่อต้านแรงกระตุ้นที่จะหลีกเลี่ยง นับจาก ห้า ถึง หนึ่ง แล้วลงมือก่อนที่มันจะทำให้คุณเป็นอัมพาต ลองตอนนี้เลยกับสิ่งที่คุณเลื่อนออกไปหลายสัปดาห์ ฉันยังได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความสุขกับสิ่งที่ฉันหลีกเลี่ยง สมองต้องการโดพามีน ดังนั้นฉันจึงให้โดพามีนแก่สมอง แต่ในทางที่ชาญฉลาด ฉันเปิดเพลงที่ชอบ จุดเทียน หรือให้รางวัลตัวเองหลังจากทำงานเสร็จ ไม่ช้าก็เร็ว ฉันก็ตั้งโปรแกรมสมองใหม่ ให้เชื่อมโยงการกระทำกับความสุข ไม่ใช่ความเจ็บปวด กลมเม็ดเล็กๆ น้อยๆ นี้ เปลี่ยนงานที่น่ากลัวให้กลายเป็นประสบการณ์ที่ทนได้ และแม้กระทั่งน่าพอใจ และเหนือสิ่งอื่นใด ฉันเริ่มตั้งโปรแกรมอัตลักษณ์ของฉันใหม่ ฉันหยุดพูดว่า ฉันขี้เกียจ แล้วเริ่มยืนยันว่า ฉันกำลังมีวินัย สมองเชื่อฟังอัตลักษณ์ที่คุณยืนยันทุกวัน การผัดวันประกันพรุ่งไม่รอดเมื่ออัตลักษณ์แข็งแกร่ง ถามตัวเองตอนนี้ คุณกำลังเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเอง คุณกำลังยืนยันว่าคุณเป็นคนที่เลื่อนออกไป หรือคนที่ลงมือทำ คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นความท้าทายในทางปฏิบัติ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ ให้เลือกงานที่คุณกำลังเลื่อนออกไป ทุกครั้งที่คุณสังเกตเห็นความลังเล ให้ทำการนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วดำเนินการทีละขั้นตอนทันที เขียนเพียง ห้า บรรทัด โทรศัพท์เพียงครั้งเดียว เดินเพียง ห้า นาที และในตอนท้ายของวันให้รางวัลตัวเอง ในตอนท้ายของสัปดาห์นั้น คุณจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป คุณจะไม่เป็นคนที่วางแผนที่จะลงมือทำอีกต่อไป แต่เป็นคนที่ลงมือทำ นี่คือกุญแจสำคัญในการทำลายโซ่ตรวนแรกที่กักขังความเจริญรุ่งเรืองของคุณ มีโจรเงียบที่ดูดพลังของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันปลอมตัวเป็นความสุข แต่ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า ฉันกำลังพูดถึงสื่อลามก และความปรารถนาที่ว่างเปล่า การแสวงหาอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นอย่างรวดเร็วที่ขโมยพลังชีวิตของคุณ ลองจินตนาการว่าคุณเกิดมาพร้อมกับถังน้ำมันพรีเมียม มันคือพลังงานสร้างสรรค์ ทางเพศ และทางจิตวิญญาณของคุณ เชื้อเพลิงที่ควรหล่อเลี้ยงโครงการ ธุรกิจ ความสัมพันธ์ และการขยายตัวของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณยอมจำนนต่อความสุขชั่ววูบที่ไร้จุดหมาย คุณไม่ได้เติมเชื้อเพลิง แต่คุณกำลังเจาะถังนั้น และปล่อยให้น้ำมันเบนซินที่จำเป็นในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ออกไป พลังงานนี้เป็นพลังที่ทนทานที่สุดที่มนุษย์มีอยู่ ปรัชญาโบราณและประสาทวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เห็นพ้องกันว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนงานที่ยิ่งใหญ่ การค้นพบ ธุรกิจ และครอบครัวที่แข็งแกร่ง เมื่อเบี่ยงเบนไปสู่พฤติกรรมผิวเผิน มันจะกลายเป็นการเหนื่อยล้า การฟุ้งซ่าน การสูญเสียสมาธิ ความเฉยเมย มันเหมือนกับการแลกโอกาสในการปลูกสวนผลไม้ เพื่อผลเน่าเสียกำมือหนึ่งที่เน่าเปื่อยในไม่กี่นาที ความสุขมาเร็ว แต่บินมาเร็วยิ่งกว่า ในวันรุ่งขึ้น แทนที่จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า คุณจะรู้สึกอ่อนแอ ไม่มีกำลังใจ และจิตใจหกอึ้ง ฉันเคยเห็นคนเก่งล่มจมแบบนี้ ผู้ชายและผู้หญิงที่มีพรสวรรค์ในการสร้างอาณาจักร ที่ลงเอยด้วยการเป็นตัวประกันของนิสัยลับๆ ใช้พลังที่พาเขาไปสู่จุดสูงสุดในโลกใต้ดิน และตัวฉันเอง ในช่วงเวลาที่กดดันอย่างมาก ตระหนักว่าการกระตุ้นมากเกินไป และความปรารถนาที่ว่างเปล่าทำให้ฉันฟุ้งซ่านและไร้ประสิทธิภาพมากขึ้น มันต้องหยุด สังเกต และเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนแรกในการฟื้นฟูพลังงานนี้ คือการลดข้างพิษอย่างรุนแรง ปฏิบัติต่อจิตใจของคุณเหมือนเป็นสำนักงานศักดิ์สิทธิ์ คุณจะไม่ปล่อยให้ขยะอยู่กลางห้องประชุมของคุณ ดังนั้นทำไมต้องปล่อยให้ขยะอยู่ในพื้นที่ทางจิตของคุณ บล็อกเว็บไซต์ ลบแอป หยุดติดตามโปรไฟล์ที่หล่อเลี้ยงความปรารถนาเห็นนั้น สร้างอุปสรรคทางกายภาพ เก็บโทรศัพท์ไว้ให้ห่างจากห้องนอนในเวลากลางคืน ใช้แอปที่จำกัดการเข้าถึง ตั้งค่าการเตือนความจำคุณถึงพันธสัญญาที่ทำไว้ การกระทำง่ายๆนี้คือการประกาศอำนาจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่แรงกระตุ้นของฉัน แต่มีขั้นตอนที่สองที่ทรงพลังยิ่งกว่า ความลับไม่ใช่การทำลายพลังนี้ แต่การแปรรูปมัน เมื่อความปรารถนามาถึง แทนที่จะต่อสู้กับมันหรือยอมจำนน หายใจเข้าลึกๆ แล้วมอบภารกิจให้กองกำลังนั้น บอกตัวเองว่าฉันจะใช้พลังนี้เพื่อ แล้วเติมเต็มด้วยเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณ อาจเป็นการวิดพื้น ห้าสิบ ครั้ง เขียนหน้าเพิ่มเติมของโครงการของคุณ วางแผนเป้าหมายทางการเงินต่อไป เรียนเพื่อสอบ หรือแม้แต่มีการสนทนาที่ยากลำบากที่คุณกำลังเลื่อนออกไป คุณใช้แรงกระตุ้นที่จะผลักดันคุณลง และใช้มันเพื่อเปิดตัวคุณขึ้นไป นี่คือหลักการของการเปลี่ยนยาพิษให้เป็นยาสำหรับความปรารถนาที่ว่างเปล่าที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น ให้แทนที่ความเข้มข้นด้วยความใกล้ชิด ลงทุนในความสัมพันธ์ที่แท้จริง ในความสัมพันธ์ที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้คุณ ไม่ใช่ในการเผชิญหน้าที่ทำให้คุณว่างเปล่า การทำเช่นนี้ คุณไม่ได้เพียงแค่เอาชนะการเสพติด แต่คุณกำลังฟื้นฟูเชื้อเพลิงแห่งความสำเร็จของคุณ สังเกตว่าบุคคลสำคัญในอดีตที่ใช้พลังชีวิตของตน ไปกับงานสร้างสรรค์ ธุรกิจ หรือสาเหตุที่สูงส่ง สร้างมรดกที่คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่คนอื่นๆ หลงทางในเรื่องอื้อฉาวและความฟุ่มเฟือย และเห็นชีวิตของตนพังทลายลง ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นทั้งสองเส้นทาง เริ่มต้นเล็กๆ เลือกการล่อลวงที่เกิดขึ้นประจำในวันนี้ และในครั้งต่อไปที่มันเกิดขึ้น หยุดสักครู่ หายใจ นับจาก ห้า ถึง หนึ่ง แล้วเปลี่ยนเส้นทางกองกำลังนั้นไปสู่สิ่ง productive สังเกตในตอนท้ายของวันว่าคุณทำอะไรได้บ้างด้วยพลังนั้น ภายในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะตระหนักว่าคุณไม่ได้กำจัดนิสัยที่เป็นอันตรายเท่านั้น แต่ยังได้รับเวลา สมาธิ และความมีชีวิตชีวาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ นี่คือกุญแจสำคัญในการเคลียร์สนามที่ความเจริญรุ่งเรืองของคุณต้องการจะเบ่งบาน การตกเป็นเหยื่อคือคุกที่สะดวกสบาย แต่ขโมยพลังทั้งหมดของคุณไปอย่างเงียบๆ มันเป็นหนึ่งในกับดักที่ทำลายล้างมากที่สุด เพราะให้ภาพลวงตาของความโล่งอก เมื่อในความเป็นจริง มันกำลังดูดความสามารถในการกระทำของคุณ คุณเคยคิดบ้างไหมว่า ถ้าฉันเกิดในครอบครัวอื่น ถ้าวิกฤตไม่ได้กระทบฉัน ถ้ามีใครช่วยฉัน ฉันก็เคยตกอยู่ในเกมนี้เช่นกัน ในช่วงเวลาที่มืดมน หลังจากสูญเสียธุรกิจและมิตรภาพ จิตใจของฉันมองหาผู้กระทำผิด เศรษฐกิจ ผู้คนที่ทรยศฉัน แม้แต่สถานการณ์ในวัยเด็กของฉัน และในชั่วขณะหนึ่ง ฉันรู้สึกว่ามันถูกต้อง แต่ความจริงก็คือ ทุกครั้งที่ฉันชี้ไปข้างนอก ฉันกำลังส่งมอบพวงมาลัยชีวิตของฉันให้กับสิ่งที่ฉันบอกว่าเกลียด การตกเป็นเหยื่อนั้นทรยศ เพราะมันเปลี่ยนความเจ็บปวดที่แท้จริงให้กลายเป็นอัตลักษณ์ถาวร มันบอกว่าคุณเคยผ่านมาแล้ว ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณเป็น แต่ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเหตุ
เหตุการณ์ แต่โดยการตอบสนองที่เราให้ต่อพวกเขา มีสูตรที่เรียบง่ายที่ฉันพกติดตัว E บวก R เท่ากับ R เหตุการณ์ บวกการตอบสนอง เท่ากับผลลัพธ์ เหตุการณ์ไม่อยู่ในการควบคุมของฉัน แต่การตอบสนองเป็นของฉันเสมอ เมื่อฉันเข้าใจสิ่งนี้ ฉันก็ตระหนักว่า แม้จะต้องเผชิญกับความอยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันก็มีอำนาจที่จะเลือกปฏิกิริยา เหยื่อมุ่งเน้นไปที่เหตุการณ์ ฮีโร่มุ่งเน้นไปที่การตอบสนอง ในจุดนี้เองที่ฉันตัดสินใจเขียนเรื่องราวของตัวเองใหม่ ด้วยเทคนิค และด้วยเหตุนี้ แทนที่จะจบเรื่องเล่าของฉันด้วยความเจ็บปวด ฉันเติมเครื่องหมายจุลภาค และเปลี่ยนมันให้เป็นเชื้อเพลิง ฉันสูญเสียธุรกิจที่สำคัญ และด้วยเหตุนี้ ฉันจึงเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์ลักษณะของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ ฉันประสบปัญหาทางการเงิน และด้วยเหตุนี้ฉันจึงหมกมุ่นอยู่กับการทำความเข้าใจกฎแห่งความมั่งคั่ง เมื่อใช้การเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้ ฉันก็ตระหนักถึงสิ่งที่ปลดปล่อย บาดแผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน อาจกลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน แต่มีอะไรมากกว่านั้น ฉันพบว่ายาแก้พิษที่ทนพลังที่สุดต่อจิตวิญญาณแห่งการตกเป็นเหยื่อ คือความกตัญญูที่ก้าวร้าว จิตใจที่ตกเป็นเหยื่อมองเห็นเพียงการขาดแคลน แต่ความกตัญญูนำสายตาไปยังสิ่งที่ยังคงอยู่ แม้ว่ามันจะดูน้อยก็ตาม ฉันจำได้ว่าในคืนหนึ่งที่ฉันหมดหนทางและไม่มีแนวโน้ม ฉันนั่งลงที่โต๊ะพร้อมกับอาหารง่ายๆ ขนมปังและกาแฟ เป็นครั้งแรกแทนที่จะบ่น ฉันก็ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ยังมีชีวิตอยู่ สามารถเริ่มต้นใหม่ มีกำลังเขียนได้ ท่าทางนั้นเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด เปลี่ยนอารมณ์ของฉันจากความขาดแคลนไปเป็นความหวัง เหมือนกับการจุดประกายไฟในตัวฉัน และมันไม่ได้เป็นเพียงจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นวิทยาศาสตร์ด้วย การวิจัยสมัยใหม่ แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนความกตัญญูเป็นประจำ จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ลดอาการของภาวะซึมเศร้า และเพิ่มความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดี ผู้คนที่ปลูกฝังความกตัญญูทุกวัน ไม่เพียงแต่รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีแนวโน้มที่จะกระทำด้วยความยืดหยุ่นเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก วิทยาศาสตร์กำลังยืนยันสิ่งที่เป็นกฎทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว เมื่อคุณให้เกียรติสิ่งที่คุณมีน้อย คุณจะสร้างพื้นที่เพื่อรับมากขึ้น คุณสามารถทดสอบสิ่งนี้ได้เลย หยิบกระดาษแล้วเขียนสามสถานการณ์ในชีวิตของคุณที่ทำเครื่องหมายความเจ็บปวดของคุณ ในแต่ละสถานการณ์ให้เพิ่มวลี และด้วยเหตุนี้ แล้วเติมเต็มด้วยการเรียนรู้ พลัง หรือทักษะที่เกิดจากประสบการณ์นั้น จากนั้นเลือกสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ อธิบายรายละเอียดและรู้สึกว่าหัวใจของคุณเปลี่ยนทิศทางอย่างไร เมื่อคุณแลกเปลี่ยนบทบาทของเหยื่อกับบทบาทของผู้แต่งเรื่องราวของตัวเอง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คุณหยุดรอให้ใครบางคนเขียนบทต่อไป และหยิบปากกาคืน นี่คือจุดที่ชีวิตเริ่มตอบสนองในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ความมั่งคั่งไม่สามารถเบ่งบานในหัวใจที่ยืนกราน ที่จะมองว่าตนเองเป็นทาสของสถานการณ์ แต่มันเข้าใกล้ผู้ที่รับบทบาทของผู้สืบทอดอย่างรวดเร็ว ผู้ที่เข้าใจว่าแม้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น การตอบสนองก็ยังอยู่ในมือของพวกเขาเสมอ และจากช่วงเวลานี้ไป คุณจะไม่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอีกต่อไป แต่ด้วยสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำนับจากนี้ไป
ความเห็นแก่ตัวเป็นบาปที่เงียบงันที่ปลอมตัวเป็นความทะเยอทะยานที่ถูกต้อง แต่เบื้องหลัง หน้ากากนั้นมีคุกที่ปิดสนิทมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตัวตนของคุณกลายเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และการตัดสินใจแต่ละครั้งผ่านตัวกรองของฉันจะได้อะไรจากสิ่งนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่าทางที่ฉลาด แต่ทำให้คุณตาบอดต่อโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะโอกาสที่ร่ำรวยที่สุดไม่ได้อยู่ในความปรารถนาในทันทีของคุณ แต่อยู่ในความต้องการของผู้อื่น นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากที่มีพรสวรรค์ ความฉลาด และแม้แต่เงินต่างหยุดนิ่ง พวกเขาสะสมทรัพย์สิน แต่รู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับการสร้างอาณาจักรบนพื้นที่เล็กๆ นั่นคืออัตตาของตัวเอง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็นอาณาจักรนั้นพังทลาย ฉันเคยมีชีวิตอยู่กับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้อย่างใกล้ชิด ในช่วงเริ่มต้นของการเดินทาง ความทะเยอทะยานของฉันมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ฉันจะได้รับ ความรุ่งโรจน์ส่วนตัว การพิสูจน์คุณค่าของฉัน แต่ฉันพบว่าเมื่อมุ่งเน้นไปที่ตัวเองเท่านั้น ประตูก็ดูเหมือนจะปิดลง โครงการไม่เจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ตื้นเขิน ความร่วมมือล้มเหลว มันเป็นเพียงเมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนคำถามพื้นฐานของฉันที่สิ่งต่างๆ เริ่มเปลี่ยนไป แทนที่จะตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่า วันนี้ฉันจะได้อะไร ฉันเริ่มถามตัวเองว่า วันนี้ฉันสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง การเปลี่ยนแปลงเลนนี้เปิดเส้นทางที่ฉันไม่เคยจินตนาการว่ามีอยู่เลย ทันใดนั้น ฉันก็สังเกตเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่ฉันเคยละเลย ฉันเห็นความร่วมมือเกิดขึ้น ฉันเห็นงานของฉันได้รับจุดประสงค์ และชื่อของฉันกลายเป็นข้อมูลอ้างอิง ไม่ใช่เพราะฉันแสวงหาการยอมรับ แต่เป็นเพราะฉันแสวงหาการรับใช้ ความร่ำรวยที่แท้จริงเป็นผลพลอยได้จากการแก้ปัญหา ภารกิจชีวิตของคุณ โอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ มักซ่อนอยู่ในสิ่งที่ทำให้คุณรำคาญมากที่สุดในโลก หรือสิ่งที่คุณรักที่จะทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเพื่อค้นหาสิ่งนี้มีแบบฝึกหัดเชิงปฏิบัติที่เปลี่ยนวิธีที่ฉันมองโลก และสามารถเปลี่ยนคุณได้ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ จงเป็นนักสืบที่มีคุณค่า เดินไปพร้อมกับสมุดบันทึก หรือแผ่นจดบันทึกบนโทรศัพท์มือถือของคุณ และจดบันทึกทุกข้อร้องเรียน ทุกความยากลำบาก ทุกความปรารถนาที่คุณได้ยินจากคนรอบข้าง บริการนี้ช้าเกินไป ฉันหวังว่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่าในการทำเช่นนี้ ฉันเบื่อที่จะไม่พบผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ใส่ใจ ทุกข้อร้องเรียนคือการร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมแนบเช็ค แต่ละปัญหาคือโอกาสทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ คุณหยุดมุ่งเน้นไปที่ความปรารถนาของคุณ และเริ่มตามล่าหาปัญหาของผู้อื่น ฉันทำสิ่งนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และจบลงด้วยการค้นหารูปแบบที่นำฉันไปสู่แนวคิดและความร่วมมือใหม่ๆ นิสัยง่ายๆนี้แสดงให้ฉันเห็นว่า ในขณะที่ฉันมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ฉันต้องการได้รับ ฉันกลับใช้เวลาทุกวันค้างเหมืองทองที่ซ่อนอยู่ในข้อร้องเรียนในชีวิตประจำวัน การรับใช้ก่อน เสนอทางออกก่อนที่จะขออะไรเป็นตอบแทน ฉันได้เปิดใช้งานกฎสากลแห่งการตอบแทน ไม่ใช่เทคนิคที่บิดเบือน มันเป็นท่าทาง คุณพิสูจน์คุณค่า สร้างความไว้วางใจ ปลูกเมล็ดพันธุ์ และการเก็บเกี่ยวความค่ำค่าสำหรับเกษตรกรที่อดทน และให้บริการจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอ แต่มีอีกส่วนหนึ่งในปริศนานี้ ความอกตัญญู มันไม่ใช่แค่การไม่พูดว่าขอบคุณ มันคือจิตวิญญาณแห่งการบ่น มันคือการมองไปที่เมล็ดพันธุ์ในมือของคุณ และสาปแช่งมันเพราะมันยังไม่ใช่ป่า มันคือการมุ่งเน้นไปที่ความยากลำบาก ทำบากของงานและลืมเกียรติที่จะมีงาน นี่คือกฎสวรรค์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง การเพิ่มพูนจะเกิดขึ้นหลังความกตัญญูเท่านั้น พระเยซูเมื่อเผชิญหน้ากับขนมปังห้าก้อน ไม่ได้บ่นถึงความหิวโหยของผู้คน ก่อนอื่น พระองค์ทรงขอพระคุณสำหรับสิ่งที่พระองค์มีน้อยเท่านั้น เพียงหลังจากที่ความกตัญญูศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมล็ดพันธุ์ก็สามารถเกิดปาฏิหาริย์ได้ การบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณมีในวันนี้ ก็เหมือนกับการอธิษฐานขอให้ไม่มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ อีก คุณพิสูจน์ให้จักรวาลเห็นว่าคุณไม่น่าเชื่อถือที่จะได้รับมากขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองหนีไปจากหัวใจที่พึมพำ เพราะดินที่ขมขื่นและอกตัญญูไม่สามารถสร้างการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ได้ เมื่อฉันเข้าใจสิ่งนี้ ฉันก็สร้างวินัยที่ทำให้หัวใจของฉันอยู่ในที่ที่ถูกต้องจนถึงทุกวันนี้ ทุกเช้าก่อนที่จะสัมผัสโทรศัพท์ หรือทุกคืนก่อนนอน ฉันจะเขียนรายการสามสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณ มันไม่ใช่ความกตัญญูที่คลุมเครือ แต่มีรายละเอียด ชื่อของบุคคล โอกาส บทเรียนที่ได้เรียนรู้ การกระทำง่ายๆนี้ฝึกสมองของคุณให้มุ่งเน้นไปที่ความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่การขาดแคลน มันเปิดประตูที่การบ่นปิด การวิจัยในปัจจุบันยืนยันว่า การฝึกฝนความกตัญญูเป็นประจำ จะเพิ่มระดับซีโรโทนินและโดพามีน เสริมสร้างความยืดหยุ่น และปรับปรุงความชัดเจนทางจิตใจ ซึ่งเป็นสถานะที่เอื้อต่อการตัดสินใจที่ดีขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าหาญในการกระทำ คุณสามารถทดสอบสิ่งนี้ได้ทันที หยิบกระดาษตอนนี้และเขียนสามข้อร้องเรียนที่คุณทำบ่อยๆ ข้างแต่ละข้อให้เขียนเหตุผลเฉพาะที่คุณต้องขอบคุณที่เกี่ยวข้องกับมัน ดูเหมือนจะขัดกับสัญชาตญาณ แต่เป็นการออกกำลังกายที่ทรงพลังในการตั้งโปรแกรมจิตใจใหม่ ในไม่กี่วันคุณจะตระหนักว่าการจ้องมองของคุณเปลี่ยนแปลง อารมณ์ของคุณดีขึ้น และโอกาสที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เริ่มเปิดเผย เมื่อคุณรวมสองกุญแจนี้เข้าด้วยกัน คือการรับใช้ก่อนและอยู่อย่างกตัญญู คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งอัตตา และเตรียมดินสำหรับการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ คุณหยุดเป็นนักล่าที่กระวนกระวายที่วิ่งตามเงิน และกลายเป็นชาวนาที่เพาะปลูกทุ่งแห่งคุณค่า ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับเกษตรกรที่อดทนและให้บริการไม่เพียงแต่เป็นไปได้ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือท่าทางที่เปลี่ยนของขวัญให้เป็นมรดก ความต้องการให้เป็นโอกาส เมล็ดพันธุ์ให้เป็นป่า และชีวิตธรรมดาให้เป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดา นี่คือวิธีที่คุณกำจัดบาปข้อที่ ห้า และ หก เปิดพื้นที่ให้พระเจ้าทวีคูณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และกลายเป็นคนประเภทที่สามารถรักษาสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ทุกบาปที่คุณกำจัดจะเปิดพื้นที่สำหรับความชัดเจน พลังงาน และจุดประสงค์ในระดับใหม่ และจุดที่ทรงพลังที่สุดคือ การทำความเข้าใจว่า ความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่รางวัลสำหรับคนเพียงไม่กี่คน แต่เป็นผลมาจากธรรมชาติของผู้ที่ตัดสินใจที่จะยิ่งใหญ่กว่านิสัย ความกลัวและข้อแก้ตัวของตนเอง ในขณะที่คุณปล่อยให้สิ่งนี้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของคุณ โปรดจำไว้ว่า นี่เป็นเพียงขั้นบันไดขั้นหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปกำลังรอคุณอยู่ข้างๆ ในวิดีโอที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ ในนั้นคุณจะขึ้นไปอีกระดับของภูมิปัญญา และเรียนรู้ที่จะกลายเป็นรุ่นที่แข็งแกร่ง มีวินัยและเฉลียวฉลาดมากขึ้นของตัวคุณเอง คนบางคนที่สามารถตระหนักและรักษาทุกสิ่งที่คนปรารถนาได้ ฉันขอขอบคุณอย่างแท้จริงสำหรับการเดินมากับฉันจนถึงที่นี่ ฉันรอคุณในวิดีโอถัดไปเพื่อเดินทางต่อและดูคุณเติบโตเจริญรุ่งเรือง และกลายเป็นทุกสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเป็น